ละครจบแต่คนไม่จบนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าละครแม่ครัวคนใหม่ คุณหมอปรำหรือหนุ่มออกัสของเรา หรือของเราเรา ถึงแม้ว่าละครจะจบไปแล้ว แต่เราก็ยังเห็นหนุ่มออกัสเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ เพราะด้วยภาพที่โชว์กล้าม ความฟิต อวดหุ่น โชว์ซิกแพคมาเสิร์ฟให้สาวๆใจเต้นตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้หนุ่มออกัสก็กลายเป็นหนุ่มสายโชว์กำลัง ออกกำลังกายเรียกเหงื่อไปอีกคนแล้ว และไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังกับการรอคอยซะด้วย เพราะแต่ละภาพที่เอามาอวดต่อสายตาแฟนๆนั้น มันได้ มันโดนซะยิ่งกว่าอะไร ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้ว ติดตามส่อง อุ๊ย ติดตามความเคลื่อนไหวของหนุ่มออกัสได้ที่ IG ออกัส007 นะทุกคน ส่วนใครที่อยากเห็นโมเมนต์จิ้นๆของออกัสกับน้ำฟ้า เราก็หยิบมาฝากเช่นกันจ้า หยิบเอาตอนที่ทั้งสองไปออกรายการสามแซ่บที่พ่อหนุ่มแซวว่า น้องน้ำฟ้าทำไมดูห่วงพี่เขาจัง ก็มีตอนที่ให้ออกัสถอดเสื้อโชว์ แต่น้องน้ำฟ้าบอกว่าพี่เขากินมาเยอะถอดไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมดูห่วงจัง พ่อหนุ่มก็แซวเอาสิ บางจังหวะออกัสก็จับที่ผมน้อง เช็คความเรียบร้อยให้น้องว่างั้น แล้วจะไม่ให้พี่ๆเขาแซวได้ยังไงกันจ๊ะ ดูทำเข้าสิ ยังไงสิ ขอขอบคุณภาพและคลิปจาก IG ออกัส วชิรวิชญ์ และขอขอบคุณภาพจากสามแซ่บ
เขางุงงิงงุงงิงกันเนาะ
เอ
โอ้โหออกมา
ยยังไง
ออกมา
เออ
ดูเขางุงงิงกันเนาะ
เนี่ยทีเนี้ยลืมแล้วจะพูดอะไร
เราอะไรนะ
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน